สวัสดีครับครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะโลบลุงนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาดู สิบ อย่างที่ลุงนี้ต้องซื้อตั้งนานแล้วนะ ภาค สอง นะครับ วันนี้ รวบรวม ไอเทมเด็ดนะครับ ที่ว่าพวกเราเนี่ยอยู่บ้านมาก็จะ สอง ปีแล้วนะ มาดูกันว่าอะไรที่แบบ เออ ดีมากๆเลยชีวิตใช้แล้วแบบสะดวกสบายแล้วก็ น่าจะมีตั้งนานแล้วนะ เออ ไปดูกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้เป็นยุคซื้อสินค้าออนไลน์ใช่ไหม นั่งซื้อนั่งกดนั่งรอของอะไรเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยนะครับ บ้านเราก็เลยซื้อตัวนี้มานะ เนี่ยแล้วมาดู texture ตรงนี้สวยมากเลย เออสวยมากเลยนะครับ texture มันมีความแล้วมีไฟด้วยนี่ เออ มันมีความ luxury นะ นี่แล้วก็ เวลาเพื่อนเพื่อนมาใช่ไหม ก็มีจดหมายเนี่ย เราก็สามารถจะหมุนเอาจดหมายได้นะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะ ก็ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ อันนี้ก็ happy มากเลย นี่ เห็นไหมเอ่ย จริงๆมันมีไฟนะ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะ แบตหมดละก็ต้องไปเปลี่ยน ผมลุงก็มาซื้อติดต่างหากนะ ให้มองเห็นข้างใน อันนี้เราก็มาติดต่างหากนะมีไฟเออส่วนตรงนี้ มันก็เป็นแบบช่องนะเขาให้เราติดอินเตอร์คอมสำหรับคุยกับเวลาคนมาส่งของเนอะเออหรือว่ามาที่บ้าน อันนี้เราก็ มากับบ้านอยู่แล้ว แต่ว่ามันเจาะช่องมาให้ติดเลยนะครับ ญี่ปุ่นเขาเป็นมาตรฐานนะตัวนี้นะครับ ก็นี่นะ มีตู้แรกนะ ตู้สองนี่ดีมากเลย เราก็มีตัวสแตมป์ไว้เลยสำหรับแบบบางเจ้าอ่ะต้องเซ็นรับใช่ไหม เราไม่อยู่เงี้ยเขาก็ส่งโดยการเอาเนี่ยสแตมป์ที่ บัตรได้เลยนะ นี่ข้างหน้าก็มียังดีเลย ส่งได้สองรอบนะเออใหญ่ดี เนี่ยดีมากเลยนะ ก็เหมือนเป็นป้ายชื่อบ้านในตัวนะครับ แล้วก็มีป้ายบ้านเลขที่ในตัว แล้วก็มีอินเตอร์คอม มีจดหมาย เนี่ยล็อกไว้อย่างดีเลยนะ ถ้าเราหมุนปุ๊บก็ล็อกแล้ว แล้วก็มี อันนี้ก็สามารถจะหมุนได้นะครับ ล็อกกึ๊บแดง เปิดไม่ได้แล้ว นะเราก็ใช้กุญแจมาเปิด อันนี้แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ใช้มาสองปีแล้วไม่ผุไม่พัง สวยงาม luxury นะครับ นี่นะครับกุญแจเราก็แค่มาไข นี่ หยิบของ เรียบร้อยนะครับ เขียว ก็จะบอกว่าเดี๋ยวนี้การ ขนส่งในญี่ปุ่นน่ะก็มีหลายเจ้าเนอะคล้ายๆสงครามส่งด่วนเนี่ยที่บ้านเรานะครับ ก็มีทั้งแมวดำคุโรเนโกะมีซากาวะมี Japan Post ก็คือเหมือนไปรษณีย์ไทยนะ แล้วก็มี Amazon เนอะเขาก็จะแบบแข่งกันน่าดูเลย แล้วก็ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่จะส่งฟรีนะครับ ก็ บางทีก็มารับของที่บ้านด้วยนะเออแบบ สะดวกมากเราไม่ต้องไปส่งของเองอะไรเงี้ยก็จริงๆธุรกิจ Delivery ของญี่ปุ่นก็มีมานานแล้วนะครับแล้วก็แบบแข่งขันกันสูงมากเลยนะก็ราคา ก็คือตัดตัดตัดใจซื้อของแพงเลยนะก็คือ สามแสนกว่าเยนนะ
อืม
ก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท
อืม
แต่มันเป็นเหล็กนะ ก็เป็นแม่เหล็กอย่างดีนะครับติดได้
ตอน
อ๋อโอเค ที่เพื่อนๆเห็นนะครับบ้านตรงข้ามนะ ก็ตอนแรกเราจะเอารุ่นนี้ของ Lixil นะ
อืม
ราคาประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น สองแสนแปดหมื่น แต่ว่ามันได้ได้แค่แบบ
ใส่ได้น้อย
ครั้งเดียวอะ่ะ
อืม
เออแล้วมันก็ใส่ได้ไม่เยอะ ก็เลยเห็นว่าอันเนี้ยมันคล้ายๆทรงของบ้านรูปลุงนะเป็นแนวตรงแบบแนวดำ ก็เลยตัดใจซื้อแบบ ตัวนี้เลยเพราะมันดูเข้ากับบ้านเรามากนะครับอันที่สองนะครับ Cycle Port นี่ ก็คือเป็นตัวจอด รถจักรยานนะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีการเดินทางสามรูปแบบสามโหมดนะครับหนึ่งก็คือเดินเท้าเดินเท้าไปขึ้นรถบัส สองก็คือขับรถออกไปนะครับก็จะมี carport อยู่ ส่วนที่สามก็คือใช้จักรยานเนี่ยขี่ไปที่สถานีรถไฟนะเพราะเป็นการนิยมมากเลยนะคนนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมขี่จักรยาน ไปยังสถานีรถไฟนะครับ เราก็ซื้อตัว Cycle Port ของ Lixil นะซึ่งมันดีมากเลยนะเพราะว่ามันเป็น flat roof มันดู modern สีดำเข้ากับบ้านเราด้วยนะ นี่นะครับก็คือ happy มากเลยอ่ะเพราะทำให้รถจักรยานเนี่ยไม่ตากฝน เพราะส่วนใหญ่ไม่เก่าเร็วเนี่ยไปดูนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะนี่ เนี่ยคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่บางทีไม่มี cycle port นะ เนี่ยครับเห็นไหม มันก็จะตากแดดตากฝนอาจจะเก่าเร็ว นะครับเออ มันก็ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เนี่ย ตัว ตัว หลังคานะครับมันก็เป็นใสนะซึ่งมันอาจจะไม่ได้กันแดดเต็มร้อยนะแต่มันก็กันได้แล้วครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันก็ดูแบบไม่ได้ไม่ได้มืดมากนะ อืมเนี่ย
จักรยานไม่โทรม
ใช่เราก็จอดได้สองคันพอดีเลยนะ ก็ที่ใช้มา happy มากเลยนะครับจักรยานไม่โทรมแล้วก็ อาจจะแบบถ้าไม่ได้ใช้นานๆก็อาจจะเช็ดฝุ่นหน่อยมันจะมีฝุ่นปลิวเข้ามานะแต่ว่า โดยรวมแล้วจักรยานที่เราแบบถ้าเราซื้อจักรยานดีๆตอนนี้จักรยานเราแบบธรรมดามากเลยอ่า อันที่สามต่อกันไปเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ย นี่พอมันมืดใช่ไหม แล้วมันเห็นเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย อบลุงยืนตรงเนี้ยมันติดเลยนะครับนี่คืออุปกรณ์อย่างที่สามที่เรา happy มากเลยนะนี่คือระบบไฟ ติดอัตโนมัตินะครับเวลาค่ำคืนและมีคนเดินนะโดยใช้พลังงานโซล่านะเออนี่นะ ก็ ที่ชอบมากนะ เพราะว่าหนึ่งแต่ก่อนนี้อบลุงเคยใช้ไฟแต่เป็นระบบใช้ถ่าน ก็ แบบ สิบห้า วันหมด ยี่สิบ วันหมด เดือนหนึ่งหมด หรือบางทีแบบญาติมาเพื่อนมามายืนตรงนี้อะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันก็สว่างทั้งวันนะเออก็ทำให้ไม่ได้ทั้งวันอีกช่วงกลางคืน มันก็ทำให้เราต้องมาเปลี่ยนเงี้ยเนี่ยดูดิเปลี่ยนจนแบบ มันเป็นรอยอะเลอะเลยอะต้องมานั่งแกะออกแล้วนั่งเปลี่ยนถ่านตอนนี้ก็ใช้โซล่าจบเลยนะ อันนี้ happy มากแล้วก็แบบเนี่ยความสว่างนี่แค่ น่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะมันจะมีปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ซึ่งตรงนี้มันก็ปรับระดับได้หมดเลยนะขึ้นลง อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็ปลูกต้นซากุระเนอะ มันก็ทำให้เออสวยไปอีกแบบนะครับ เออ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ happy มากๆเลยนะ ที่ตัดสินใจเลือกมานะแต่มันก็ต้องอาจจะมีพวกใยแมงมุมอะไรมาเกาะแล้วก็คอยทำลายมันนะ เออ โอเคไปดูอย่างที่สี่กันเลยนะครับโอเคครับมาถึงอย่างที่สี่กันเลยนั่นก็คือ กล้องวงจรปิดนั่นเองนะครับกล้องวงจรปิดในบ้านเราก็มีแบบเยอะมากเลยนะประมาณ เจ็ดแปด จุดได้นะครับก็ติดทั่วบ้านเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันก็สามารถจะส่องได้ด้วยนะเออนี่เห็นเปล่า อ่าดูได้จากทั่วโลกนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตเราสามารถจะแบบข้อดีของมันนะคือมัน พูดได้มีไมโครโฟนพูดได้ออกเสียงมี speaker แล้วก็ฟังเสียงได้แล้วก็เปิดไฟได้นะเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับเนี่ย นี่เปิดไฟได้เห็นไหม แล้วก็กลางคืนเป็นอินฟราเรดด้วยนะครับนอกจากมืดแล้วเราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวนะมันก็ track คนได้นะจับตามคนนะครับ แล้วก็เลือกจะจับหมาจับแมวก็เลือกได้จับรถยนต์จับความเคลื่อนไหวนะครับได้หมดเลยนะครับ เออข้อดีเนี่ยมันก็มีอัดได้ manual record ได้มีโทรโทรเข้ามาตรงนี้ได้คุยกับคนตรงนี้ได้ถ่ายรูปได้ คือเยี่ยมมากเลยนะยี่ห้อทาโป้นะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปติดตามมาดูนะเดี๋ยวจะลงลิงก์ description ไว้นะครับใช้มาสองปีแล้วยังทนอยู่เลยนะก็ และอีกอย่างข้อดีของมันเนี่ยมันสามารถจะ กดแพนได้นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนล่าง คือเรียกว่าแบบได้หมดอ่ะอ่านี่เรามืดเลยใช่ไหมเดี๋ยวมันจะเป็น เดี๋ยวมันจะปรับเป็นอินฟราเรดเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่พอมืดปุ๊บมันจะปรับเป็นอินฟราเรดเลย ความชัดก็ต้อง สองเค เนี่ยก็ถือว่าชัดอยู่นะเดี๋ยวพอเซ็นเซอร์ลงรถนะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปหลอนนะ เออ มาแล้วเห็นไหมพอมาปุ๊บมันก็จะปรับเป็นโหมด ไฟให้เองนะครับนี่ มาแล้วเป็นโหมดสีนะเออโหมดสีอัตโนมัติ ก็เราตั้งแบบมุมได้นะจะดูมุมไหนอะไรเงี้ยก็ save เป็นแบบ favorite ได้นะครับเนี่ย standard มี below มันก็กดมาให้เราเราก็ตั้งได้เป็นสิบมุมเลยนะ สามารถ save ได้ ก็จริงๆเราก็มีเนี่ยเรามีทั่วบ้านเลยนะ ก็คือขโมยขโจรที่ จะเข้ามาฝั่งไหนเราก็จะดูได้หมดเลยนะครับเนี่ย ด้านหลังบ้านด้าน roof deck อะไรพวกนี้นะ แม้แต่ rooftop เราก็มีนะครับนี่ เออมีไว้ดูฟูจิ ซึ่ง happy มากเลยนะ เวลานอนแบบตอนเช้าๆอยากดูว่ามีฟูจิซังขึ้นมาเห็นไหม อากาศเคลียร์ไหมเงี้ยก็สามารถดูได้จากห้องนอนบนเตียงอะไรเงี้ยนะไปอย่างที่ห้ากันเลยนะครับ อย่างที่ห้าก็นี่เลยนี่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ชัตเตอร์นั่นเองนะ ก็ปกติ คนญี่ปุ่นไม่ค่อยมีชัตเตอร์แบบนี้นะ ก็เป็นชัตเตอร์ของโรงจอดรถนะ garage นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยเราใช้ของบริษัทบุงกะชัตต้านะ ก็คือของญี่ปุ่น ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย คือ บริษัทเนี้ยทำให้กับโรงงานอุตสาหกรรม ให้กับห้างร้าน ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะ เยอะมากแล้วเขาเป็นอันดับต้นๆเลยนะของญี่ปุ่นนะครับ ข้อดีของมันคือมันสามารถจะมี สวิตช์แล้วก็มีรีโมทที่รถยนต์ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่ เห็นไหมมีปุ่มสวิตช์นะ เราสามารถจะกดเปิดลองเปิดดูดูนะครับ มันก็จะม้วนเก็บขึ้นไปที่ด้านบนนะครับเออ เวลามีพายุมีอะไรก็สามารถจะปิดได้นะหรือว่า กันขโมยนะครับ เข้ามาที่บ้านเรานะ ข้อดีของการมีชัตเตอร์ก็คือกันฝุ่นนะ โอเคอะโรงจอดรถมันก็กันกันฟุกกันแดดกันฝนได้ แต่อาจจะกันฝุ่นไม่ได้นะครับ เนี่ย ฝุ่นมันจะแทบไม่มีเลยนะ สะอาดมากเลย แล้วก็ จะเห็นว่ามันก็เป็น security อะนะ ถ้าเกิดไฟดับเพื่อนบางคนถามนะว่าทำไง มันก็จะมีวิธีที่จะแกะ เนี่ยนะครับ แกะ ช่องนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเชือกให้ดึงนะ มันก็จะเป็นแมนนวลได้ในกรณีที่แบบไฟฟ้าดับนะครับ เออดีมากเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คืออย่างที่บอกว่ามันเชื่อมกับตัว รีโมทนะรีโมทมันจะมีรีโมทแบบ กดได้ เราซื้อมาสองอันไว้รถสองคันแล้วก็มี ตัวที่ต่อกับ ยู เอส บี ในรถนะครับ สัญญาณจะส่งเวลาที่รถเข้ามาใกล้มันเปิดเอง หรือว่าถ้ารถออกไปนานๆมันปิดเอง ข้อนี้ดีมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองปิดให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับมันก็ค่อนข้างไม่ช้านะ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันเงียบนะ แล้วก็ ค่อยๆลงมานะเออ ก็ ทำให้บ้านดู luxury นะครับ ตรงนี้ก็ งบลุงก็ลงทุนไปเลยนะ ประมาณน่าจะประมาณสี่ล้านกว่าเยนนะ สามสี่ล้านเยนนะครับ เฉพาะระบบชัตเตอร์นะ นี่นะครับ หลังจากปิดแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะ เออ โอเค ไปกันต่อ มาอย่างที่ หก กันเลยนะครับ นี่จะเห็นว่าเป็นทีวี stand นะ ข้อข้อดีของมันนะครับ เนี่ยจะให้ดูด้านหลังนะ ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะ คือเราอ่ะไม่ต้องติดจอทีวีเข้ากับผนังนะครับ ไม่ต้องมีที่ตั้ง ไม่ต้องมี shelf ไม่ต้องมีตู้อะไรเลย ก็เหมาะสำหรับพื้นที่ที่แบบต้องการจะดูทีวีแบบลอยๆแบบนี้นะ ให้ดูมินิมอลนะครับ แล้วสามารถจะเลื่อนไปไหนมาไหนได้ด้วย เออ อย่างดีเลย ก็ซื้อมาไม่แพงนะ ประกอบเองนะครับเนี่ย เออ แล้วก็เราก็ตอนนี้เราเอามาใช้ในห้อง fitness room นะครับ เพื่อที่จะวิ่งไปดูหนังไปดู YouTube ดู Netflix อะไรเงี้ย ก็ถือว่า happy มากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งไม่แพง สองมันก็กลืนไปกับม่านอะไรเงี้ย มันก็เหมือนทีวีมันลอยอยู่เนาะ เออ ตรงนี้อบลุงก็มาติดเองเนี่ย มีลำโพงมาเกี่ยว เพราะว่าเป็นลำโพง center เนอะเราก็เหมือนกับดูหนังอะ่ะ มี surround ห้าทิศทางนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ก็มีซับวูเฟอร์ ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะ มีล้อด้วย ก็สามารถจะขนไปไหนมาไหนได้นะครับ เราสามารถจะเป็นขึ้นว่า welcome to our home อะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปเปิดที่เกงกังหรือว่าโซนต้อนรับแขกได้นะครับ ก็ดี อันนี้ก็คือแบบถ้าเพื่อนๆเป็นสายแบบเล่นเปียโนหรือว่าวาดรูปอะไรเงี้ย ก็สามารถจะใช้เจ้าเนี่ยขึ้นเวลาว่าเราวาดรูปอะไรเงี้ยนะ เออ ขึ้นจอได้อะไรเงี้ย หรือว่าเปิดโน้ตเป็นนงเป็นโนอะไรเงี้ย มันก็ตัวใหญ่ดี เห็นง่ายนะครับ ก็สะดวกดีนะครับเจ้าตัวนี้ อ่า นี่ที่อบลุงซื้อก็คือ Fit to Eyes Design ที วี Stand with Wheel นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นิ้ว ราคาประมาณนี้นะครับ สองหมื่น เยนนะ ก็ตีกลมๆประมาณ ห้าพัน บาท หกพัน บาทนะ ดีมากเลยนะนี่ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แจ๋วเลย อันดับ เจ็ด นะครับ ก็คือ Mesh Wi-Fi หรือระบบ Wi-Fi Network นะ ที่ใช้สำหรับบ้านที่มีหลายชั้น อย่างบ้านอบลุงนะมี สี่ ชั้นอบลุงก็จะซื้อ สี่ ตัวเลย แต่ปัญหาของระบบ Wi-Fi ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ Mesh นะครับ สมมติว่ามีอยู่ สี่ มีเราเตอร์แบบ booster นะ มีตัวกลางตัวหนึ่งแล้วไป boost ชั้น สอง ชั้น สาม มันก็จะกินไฟจาก ก็ไม่ใช่ มันก็จะกิน Data Transfer Rate จากตัวกลางนะ ไป boost ตรงนั้นมันก็อ่อนอยู่ดี สัญญาณก็อ่อนมากๆนะครับ หรือว่าการที่ไม่ได้ใช้ระบบ Mesh นะ แต่ว่าเป็นระบบธรรมดา สมมุติว่ามีสายแลนแยกไปก็เหอะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ระบบ Mesh นะ ก็เวลาเพื่อนๆจะตั้งระบบแบบนั้นเนี่ย มันต้องมีเครือข่ายแยกกันนะ เช่น ห้อง living ก็ต้อง Wi-Fi ชื่อหนึ่ง ข้างบนอีกเราเตอร์หนึ่งก็ต้องเป็น Wi-Fi อีกชื่อหนึ่ง พอเราถือ iPad เดินจากชั้นสองไปชั้นสามปุ๊บ เอามันก็ต้องตัดการเชื่อมต่อตรงนี้เพื่อไปต่อชั้นสาม มันก็จะทำให้วุ่นวายอ่ะ แบบ ต้องมานั่งเปลี่ยน Wi-Fi Network อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีระบบสายแลนต่อไว้ทุกชั้นนะ ให้ซื้อระบบ Wi-Fi แบบ Mesh นะครับ ก็คือ มันจะทำตัวเป็น ไอ ดี เดียวกันหมดทั้งหลังเลยนะ ทั้งบ้าน ก็คือตรงไหนสัญญาณแรงก็สวิตช์ให้เองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมานั่งสวิตช์เองอะไรเงี้ย บางทีแบบเกาะกับ ชั้นสองอยู่ซึ่งสัญญาณอ่อน ขึ้นไปชั้นสามสัญญาณยังไม่ได้เกาะ ความเร็วก็ตกใช่ไหม อันนี้ Mesh Wi-Fi ช่วยเพื่อนๆได้นะ ก็ พบลุงก็ถ้าใครสร้างบ้านใหม่นะ แนะนำให้ วางสายแลนทั้งบ้านไว้เลยนะ ทุกจุดที่เป็นเป็นสัญญาณอับๆนะ แล้วก็ซื้อ Mesh Wi-Fi นะ ของพบลุงซื้อของ Deco ตัวนี้ไว้นะครับ หกอี นะ เออ ก็สะดวกมากเลย เพราะว่า Wi-Fi ไม่เคยหลุดเลยนะ ชั้นหนึ่ง รถลงจอดรถ ตรงนู้นตรงนี้ที่มีกล้องวงจรปิดก็ใช้ Wi-Fi หมดใช่ไหม มันก็แบบสัญญาณแรงทุกจุดทั่วบ้านเลย ก็ถือว่า อันนี้แบบตอบโจทย์มากเลยนะครับ มาถึงอันดับแปดนะครับ อันดับแปดเนี่ย ชอบที่สุดเลย เพราะว่าเคยเห็นไหมเพื่อนๆแบบ เช้ามาก็ต้องมาเปิดผ้าม่าน ก็ต้องมารูดผ้าม่าน เปิด รับแสงเย็นก็ต้องมาปิดเผื่อคนอื่นเห็นอะไรเงี้ย ก็อันนี้อบลุงก็ใช้ระบบ อัตโนมัติใช้ไฟฟ้านะครับนี่ สามารถจะเห็นภาพนะ เราจะเปิดแค่ไหนก็ได้นะ อย่างยกตัวอย่างนะ เดี๋ยว อ้าว นี่อ่ะแต่ว่าเปิดแค่นี้ อ่า มันก็เปิดให้เรานะ แค่ครึ่งเดียวใช่ไหม อ้าวเอาครึ่งเดียวก็ได้ เอาเปิดเต็มก็ได้ นี่ ก็เพียงแค่นิ้วสัมผัสนะ เออ ก็เป็นระบบไฟฟ้า ซึ่ง ตัวตัวที่เป็นระบบของมันก็คืออบลุงซื้อของ Switchbot Curtain นะ นี่ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นลูก มีลูกล้อนะครับ เกาะกับรางนะ ซึ่งมันก็มีรางหลายรูปแบบ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะ ที่เราทำปีนึงประมาณปีนึงชาร์จสักสองครั้งอะไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ หกเดือนชาร์จทีอะไรเงี้ย แบตมันจะหมด ถ้าใช้ทุกวันนะนะ มันก็จะหมด แต่ว่าข้อดีของมันคือนอกจาก จะวิ่งอัตโนมัติแล้วนะครับ เนี่ยอบลุงปิดละ มันก็ปิดนะครับ ข้อดีของมันคือมี speed ด้วย จะเอาเร็วแต่เสียงดังหน่อย หรือจะเอาแบบเงียบสุดๆ ultra quiet เลยก็ได้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะ ยกตัวอย่าง นี่นะ ข้อ ข้อพวกนี้มันก็จะมีบอกด้วยนะว่า เฮ้ย ระบบ เอ่อ เดี๋ยวนะ ระบบผ้าผ้าม่านเนี่ย เราจะ เลือกแบบ ให้ เงียบไหม quiet drift นะครับเออ แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยนะเออเนี่ย จะตั้งเวลาแบบ กี่โมงก็ได้ปิดกี่โมงก็ได้หรือว่า จะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะแต่อบลุงอ่ะใช้ระบบเนี้ยเชื่อมกับ ระบบที่เป็น control ด้วยเอ่อ Alexa นะซึ่งตัว Alexa เนี่ยเดี๋ยวจะพูดอีกทีนะตัวเนี้ยมันจะสามารถลิงก์กับแสงข้างนอกนะเช่นพระอาทิตย์ตกกี่โมงพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง เราก็สามารถตั้งได้ให้มันปรับตาม ฤดูกาลนะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยความ ต่างของฤดูกาลมีผลมากนะเช่นหน้าร้อนพระอาทิตย์ตกเกือบสองทุ่มนะ พระอาทิตย์ขึ้นตีสี่ก็สว่างแล้ว หรือหน้าหนาวโอ้โหกว่าจะขึ้นก็เจ็ดโมงก็ยังมืดอยู่เลยนะเจ็ดโมงเช้าแปดโมงอาจจะสว่างอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พระอาทิตย์ตกบ่ายสามบ่ายสี่ก็มืดแล้วเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นอาจจะรู้นะว่าช่วงหน้าหนาวนี่แบบมืดเร็วมากนะครับก็ตัวนี้อบรุงซิงก์กับ Sunset Sunrise ไว้เรียบร้อยนะครับ เออถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะยังมี เวอร์ชันที่แบบใช้โซลาร์พาเนลด้วยนะคือมันสามารถจะต่อกับ แผงโซลาร์โซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ต้องชาร์จนะเออนี่เราต้องเอามาต่อ ยู เอส บี ซี เพื่อชาร์จนะ แต่ตัวเนี้ยบางทีมันจะมีโหมดที่แบบรุ่นที่เอาโซลาร์พาเนลมาติดด้านด้านด้านนอกก็ได้นะครับเออข้อนี้ก็ข้อดีของเขานะ อันนี้ก็เพื่อนๆลองดูนะแต่ว่านี่ happy มากเลยนะครับก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะเช้ามาปิดเอง หรือว่าเช้ามาเปิดเองตอนคืนปิดเองอะไรเงี้ยซึ่งดีมากๆเลยนะครับ อ่านี่นะครับราคานะเจ้าสวิตช์ curtain นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะตัวนี้ก็ตัวหนึ่งก็แปดถ้าซื้อสองตัวนะครับเออ สองตัวพร้อมสวิตช์นะราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะไม่แพงเลย หมื่นเจ็ดพัน เยนนะตีก็ หมื่นแปดพัน นั่นแหละแต่ถ้าซื้อแบบตัวเดียวก็มีนะเออ ตัวเดียวก็แค่ แปดพัน เก้าพัน เยนนะนี่ สบายมากเลยนะครับ
แล้วอันนี้เราใช้กี่ตัว
เราใช้สองตัวเพราะว่ามันมีสองฝั่ง บางบ้านอาจจะแบบเป็นแบบผ้าม่านเดี่ยวไง จะซื้อตัวเดียวได้แต่ถ้าเราเป็นแบบผ้าม่านคู่อย่างนี้ก็ต้องซื้อสองตัวนะครับ happy มากๆเลย อ่ามาถึงอันดับเก้านะครับนี่คือโต๊ะทำงานโต๊ะคอมนะข้อดีของมันคือมันปรับได้ไหม เราก็ดูกันมาหลายเจ้านะอ่าเดี๋ยวลงก่อน นี่ ปรับได้แบบ ยืดสุดเลยนะครับนี่ เพราะว่าบางทีอ่ะเราปวดหลังใช่ไหมเป็นเฮรูเนียเป็นแบบ เราสามารถจะยืนทำงานได้นะ ในแบบยุโรปเนี่ยนะ เพราะลุงเคยทำงานที่สวีเดนใช่ไหมโต๊ะที่ ทำงานของคนสวีเดนที่บริษัทที่ลุงทำเขาจะมายืนทำงานอย่างนี้นะบางคนแบบมีปัญหาเรื่อง หลังอะไรเงี้ยจะนั่งนานๆแล้วปวดบางทีก็ต้องยืนทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็ได้สูงมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง นี่นะครับสูงมากก็ไม่ได้นะเดี๋ยวมีติดไฟ
พอนะ
นี่ฮะ สูงมากเลยนะเนี่ย นี่ครับ ให้ดูว่าได้สูงแบบ อ่า นี่ ได้สูงขนาดนี้เลยนะ เออ ดีมากเลย แบบบางคนตัวสูงนะ นี่นะครับ มันไปเกี่ยวกับตู้ข้างๆนิดนึงนี่เนี่ย แล้วเวลาลงก็ลงต่ำสุดนะ ข้อดีของมันคือเราไปดูของอีเกียมาเหมือนกันนะ อีเกียก็อาจจะแบบ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งคือด้วยราคาที่อาจจะแพงนะ สองก็คือเนี่ยตัวนี้มันลงได้ต่ำนะครับ พอลงได้ต่ำ เราก็สามารถจะนี่ ลิงก์ให้เข้ากับระดับโต๊ะเราได้นะ อย่างเงี้ย เช่น เนี่ย มันก็จะเข้ากับระดับแขนเราได้อย่างนี้ นั่งก็สบายนะ ดีมากๆเลย ก็มาดูราคากันนิดนึงนะ นี่ ถูกมากเลยนะ หมื่นห้า เออ ถ้าเป็นอีเกียน่าจะแพงกว่านี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ ห้าหมื่นหรือสี่หมื่นกว่าเนี่ย สี่หมื่นกว่าเยนนะ ข้อดีของมันก็คือเนี่ย เราก็มาประกอบเองนะ แล้วก็ยังมี memory นะ เออ เนี่ย มี memory จำระดับได้อีกสามตัวนะ สามารถจะ mem ได้นะครับ
แขวนกระเป๋าได้
เออ มีแขวนกระเป๋าได้ นี่ดีมากเลย แล้วมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่เราก็ได้ไซส์ที่เราต้องการนะครับ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เพราะบ้านเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อ้าว อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ ระบบ home theater ที่เราซื้อมานะ ก็คือมีจอนะ จอที่แบบงัดขึ้นนะ ไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องแขวนนะครับ แล้วก็สามารถจะเก็บเข้าไปในม้วนแบบนี้เลยนะ แล้วก็ระบบโปรเจคเตอร์ที่เขาเรียกว่า short throw นะครับ ก็คือไม่ต้องวางไกลๆนะ วางใกล้ๆกับจอก็ดูจอใหญ่ได้ เนี่ยดีมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราแบบได้ดูหนังเต็มๆนะ ยกตัวอย่างเนี่ยเราก็มีรีโมทให้ สามารถจะเปิดได้เลยนะ มันก็จะดันจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมข้างหลังก็จะมีระบบ เขาเรียกว่าเป็นตัวดันนะครับ เป็น เหล็กนะครับ ดันเป็นตัว X ขึ้นไปนะครับ ประหยัดพื้นที่นะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการจะแขวนบนเพดานหรือว่าติดผนังใหญ่ๆนะ ให้มันดูรกๆนะครับ อันนี้ก็ของ Vivistrom นะ เออ อันนี้โอปลุงสั่งมาจากฮ่องกงนะ ก็ชิปมาจากฮ่องกงเลย บริษัทเขาอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ ก็เซลล์นิสัยดีมากเลยนะ คุยกับเซลล์เขาแล้วแบบ ถามนู่นถามนี่เขาให้ข้อมูลดีมากเลย แล้วข้อดีของมันคือตัวเนี้ยมันเป็นจอแบบ matte ก็คือ จะรับแสงเฉพาะแสงจากด้านล่างนะครับ ถ้าแสงจากไฟเนี่ยเข้ามาเนี่ยจะไม่สะท้อนเข้าตา แต่ถ้าถ้าแสงจากโปรเจคเตอร์ปุ๊บมันจะสะท้อนเข้าเรา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเป็นจอที่ดีไซน์สำหรับ short throw ก็คือ short throw projector คือรับแสงเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีมุมรับของมันนะ ส่วนไฟจากด้านบนจะไม่รับใช่ไหมเรามองก็จะไม่ได้สะท้อนเข้าตานะ เออ แล้วก็โปรเจคเตอร์นะ เราก็สามารถจะเปิดได้ด้วย ระบบนะครับ เราก็มีรีโมทนะจริงๆก็ใช้เสียงเปิดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็เปิดให้ดูนะยกตัวอย่าง นี่เปิดแล้ว เห็นไหมขณะเราเปิดไฟนะ มันก็ชัดดีนะครับ ใหญ่ นะครับปิดให้ดูนะครับ เออ เห็นไหมมันก็ชัดดูหนังได้เต็มที่นะ เราก็สามารถจะ ต่อพวก นี่นะครับ ไฟทีวี เออ ก็ดู Netflix ดูอะไรได้หมดนะ YouTube YouTube เขาก็จะมีช่องไฟทีวีให้นะ เนี่ย เราก็สามารถจะ ต่อไฟทีวีโดยตรงได้เลย เนี่ย แล้วก็ข้อดีของมันก็คือเป็น สี่ เค นะ ความชัด อันนี้ไว้ถ้ามีเวลาจะมารีวิวแบบละเอียดให้นะครับ แต่ว่านี้คร่าวๆแล้วกันเนี่ย มี Netflix มี YouTube Prime Video Amazon Music อะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีพวกช่องของญี่ปุ่นนะ เราก็สามารถจะดูได้เต็มที่เลยนะ อันนี้ก็แบบ happy มาก เพราะเราก็ดูหนังกับ เนี่ยที่บ้านนะ ไม่ต้องไป ดูที่ไหนเลยนะครับ มีโรงหนังดีๆอยู่ที่บ้านนะ แล้วพวกลุงก็เชื่อมกับระบบ surround มีลำโพงลำโพงห้า ห้า ห้าลำโพงนะ ห้าตัวนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ ก็เหมือนกับเราดูหนังแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอีก ชุดนะครับ เรียกว่ารวมกันเป็น สิ่งที่ดีมากๆเลยนะ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนบ้านที่ชอบ home theater นะ เออ เนี่ยพอปิดปุ๊บ มันก็จะเชื่อมตัวจอให้เลยนะ ในการปิดจอให้ด้วยนะ จริงๆอ่ะลุงสามารถจะสั่งด้วยเสียง แล้วก็เปิดทั้งสองระบบได้พร้อมกัน ก็อันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ เดี๋ยวจะรีวิวแบบ เชิงเทคนิค สเปคอย่างละเอียดให้อีกทีนะครับ ก็ใช้มาสองปีนะครับ ก็ happy มากเลยนะ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยอาจจะมีเรื่องของอาจจะทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย มันเดินลำบากนิดนึงนะ มันก็จะมีโซนที่เป็นแบบต้องตั้งเครื่องนะ แต่ว่าถ้าซื้อถ้าเพื่อนๆจะซื้อทั้งสองระบบอ่ะเขาจะมีขายเป็นตู้เก็บ คล้ายๆตู้แบบนี้นะ ส่วนตัวเครื่องจะก็เก็บเข้าไปแบบสไลด์เก็บอัตโนมัติเข้าไปเลยนะครับ อันนั้นก็ต้องสั่งพิเศษ เอ่อ ต้องสั่งจากบริษัทเขาเองเลยนะครับ เขาก็จะมีรุ่นให้เลือกมากมายเลย อันนี้เราซื้อช้าไปหน่อย เพราะเราไปติดตรงนี้ก่อน ก็เลยไม่รู้จะเก็บไง ก็ต้องวางที่พื้นนะ ถ้าไอ้ตู้นี้พังเมื่อไหร่เราคงซื้อแบบเก็บเข้าไปในเครื่องอย่างนี้เลยนะครับ แล้วพอเราจะดูหนังไอ้ตัวนี้ก็ขยับออกมา จอก็เปิดเองอะไรเงี้ย จอก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่ happy มากๆเลยนะครับ ชุดนี้ โอเค โอเค นี่ก็เป็นราคารุ่นที่โอบุงซื้อนะ เอ ดับเบิลยู โอ แอล Vision แอล ที วี สามพัน Pro โฟร์ เค Ultra Short Throw สาม Color ทรี Color Laser Projector นะครับ เป็น Wi-Fi แล้วก็มี สามพัน แอนซี่ Lumen นะ ก็ราคาที่ซื้อประมาณตอนนี้นะขายอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะ ห้าแสนห้าหมื่น ห้าแสนห้าหมื่น เยนนะ เป็นเงินไทยตอนนี้ก็ ประมาณหมื่น เออหมื่นกว่าบาทเอง
อืมตกส่วนไปตัวหนึ่งอืม
ไม่ใช่ล่ะ ใช่ประมาณแสน เออ แสนสอง แสนสาม อะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนจอนะครับที่อมลงซื้อนะ ตอนนี้ราคาอยู่ สองแสนเก้าหมื่น นะ เป็น โฟร์ เค Projector Screen หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว Ultra Short Throw นะ อย่างที่บอกก็คือแบบใช้สำหรับ Projector วางใกล้นะ ของ Vivistrom นะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทของฮ่องกงนะ ก็ตัวนี้อยู่ สองแสนเก้าหมื่น นะ ถ้าสั่งตอนนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะ อย่างที่บอกนะ คือ มีรีโมทนะ แล้วก็มีเนี่ยครับ การสะท้อนแสงนะ สะท้อนจากโปรเจคเตอร์เข้าตานะ แต่แสงจากข้างบนมันไม่สะท้อนมานะ นี่นะครับ ก็ ความความใหญ่ของมันนะครับ นี่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็เป็นโรงหนังย่อมๆเลยนะ เออ ก็ ราคา สองแสนเก้าหมื่น นะ เดี๋ยวกดเป็นเงินไทยให้ดูนะครับ ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้ารวมสองชุดนะครับ ก็จะราคาประมาณ แสนแปดหมื่น นะ เออ ประมาณ แสนแปดหมื่น ก็ตีตีกลมๆ สองแสน บาทนะ อันนี้ก็ ตอนนี้ราคาอาจจะ ไม่ได้แพงมากนะ ตอนลุงซื้อรู้สึกเงินเยนอาจจะอ่อน ก็เป็นเงินไทยอาจจะแพงประมาณ สองหมื่น บาทอะไรเงี้ย เออ ไม่ใช่ สองหมื่น สองแสน เออ ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับสิบอย่างที่เราคิดว่า เฮ้ย แบบดีมากๆเลยนะ ใช้ชีวิตแบบได้ใช้สิ่งต่างๆพวกนี้แล้วชีวิตแบบดีมากๆ มีความสะดวกสบาย มีความสนุกสนานกับ เวลาใช้งานพวกนี้นะ ก็ บางอย่างก็ลองเพื่อนๆลองไปดูนะ อาจจะมีขายที่เมืองไทยนะครับ หรือเราจะลงลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีแบบผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เออ ทั้งเพื่อนลองไป เช็คกันดูนะว่าอันไหนที่แบบเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเพื่อนนะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ